This is a call from the ancestors.
สังเกตดีๆเนี่ยเราเห็นตัวละครตัวอื่นบนเรือด้วยครับจุดเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ของภาคแรกไปเลยครับนั่นก็คือเรื่องราวของตัวละครหมูเพื่อนซี้ของเธอที่ชื่อว่าเผาถึงขั้นให้ตัวละครมาอีของ The Rock พูดมาว่า สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Trailer Reaction นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับตัวอย่างหนังที่น่าสนใจนะครับ เอามาดูพร้อมๆกัน แล้วเราจะได้มาดูในรายละเอียดครับว่าในตัวอย่างที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยเขาปล่อยอะไรออกมาให้เราได้ดูก่อนที่เราจะได้ไปดูหนังเต็มๆในโรงภาพยนตร์ครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาพร้อมกับหนังในเซตของ Disney Princess ตอนใหม่ล่าสุด แต่ไม่ใช่ Disney Princess คนใหม่นะครับ เป็นภาคต่อครับของภาพยนตร์เรื่องโมอาน่านั่นเองครับโมอาน่าภาคสองนะครับกำกับโดยรอนเคลแมนแล้วก็จอห์นมัสเกอร์ครับตัวหนังเนี่ยยังคงมาในแนวของ Adventure Musical Fantasy นะครับในหนังภาคแรกเนี่ยเราได้รู้จักกับโมอาน่าไปแล้วครับรวมทั้งไอตัวละคร demigod อย่างมาอีด้วยนะครับที่มีการออกไปผจญภัยร่วมกันครับและทำให้โมอาน่าค้นพบพลังของตัวเองครับนอกจากตัวหนังที่เต็มไปด้วยการผจญภัยที่สนุกสนานแล้วนะครับต้องบอกว่าตัวเพลงของภาพยนตร์เรื่องโมอาน่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่โดดเด่นมากๆครับเพลงในภาพยนตร์เรื่องโมอาน่าเนี่ยเขียนขึ้นมาโดยลินมานูเอลมิรันดานะครับนำโดยเพลงอย่าง How Far I Will Go นะครับที่ไปได้ไกลถึงการได้เข้าชิงเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากออสการ์ในปีนั้นเลยครับแล้วโมอาน่าภาคที่สองนะครับเขาเล่าเรื่องราวต่อเนื่องไปตรงไหนเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อครับ โอ้ย แอนิเมชันเดี๋ยวนี้มันทำน้ำสวยมากเลยนะฮะ หอย กัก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  อุ้ย โตมาลามา โอ้ ซิงซิง พอมันเป็นเพลงชาวเกาะอย่างงี้มันเจ๋งดีนะโอ้โมอาน่าโตขึ้นเยอะเลยฮะ อุ้ยฟ้าผ่าโอ้โห ไก่นี่อีกแล้ว
This is a call from the ancestors.
นี่คือเสียงเรียกจาก บรรพบุรุษ
Sail to new skies and reconnect our people across the entire ocean.
คือภาคแรกเนี่ยพ่อเธอไม่ให้เธอออกจากเกาะเลยนะครับโอ้โหอลังการ ตัวอะไรวะเนี่ย แปลงร่างนะ นึกว่าจะไม่เห็นแล้ว
Maui?
Boat snack! Oh!
อุ้ย
Boat snack upgrade! Bacon and eggs? Why didn't you bring the pig last time?
เรียกว่ายังเต็มไปด้วยอารมณ์ในแบบโมอาน่าภาคแรกเต็มเปี่ยมนะครับอ่ะดูตัวอย่างแล้วมีอะไรน่าสนใจบ้างเรามาคุยกันดีกว่าครับตัวอย่างเปิดด้วยการแสดงให้เห็นถึง ซี จี ระดับเกรด A เหมือนเดิมนะครับจุดนี้น่าสนใจเพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีมีข่าวว่าจะทำเป็นซีรีส์ครับแล้วก็จะมาทำโมอาน่าฉบับเป็น live action หรือว่าเป็นคนแสดงแทนครับแต่ไปไปมาๆเนี่ยดิสนีย์มีการเปลี่ยนใจครับทำโมอาน่าสองกลายเป็นหนังฉายโรงแทนครับผมว่าเราสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนครับตั้งแต่ช็อตแรกเลยครับว่า ซี จี ไอ ของหนังเนี่ยไม่ได้เป็น ซี จี ไอ ระดับซีรีส์สตรีมมิ่งครับแต่ไม่ว่าจะเป็นดิสนีย์หรือว่าพิกซ่านะครับไว้ใจได้เลยครับโดยเฉพาะการทำแอนิเมชันที่เป็นภาพของฉากน้ำเนี่ยเขาทำออกมาได้อย่างสมจริงสมจังทุกเรื่องครับอย่างฉากง่ายๆฉากแรกฉากนี้เนี่ยยังออกแบบอย่างละเอียดเลยครับให้น้ำเนี่ยค่อยๆซึมลงไปบนทรายครับพร้อมกับการเปิดตัวการผจญภัยครั้งใหม่ของโมอาน่าครับโดยโมอาน่าเนี่ยต้องมีการออกเดินทางครับแล้วเราก็ได้เห็นว่าตัวละครของเธอเนี่ยดูโตขึ้นครับครอบครัวก็ดูมีอายุขึ้นพอสมควรพ่อกับแม่เนี่ยผมเริ่มหงอกแล้วนะครับโมอาน่าภาคนี้นะครับว่าด้วยเรื่องราวของโมอาน่าหลังจากที่เธอได้รับสัญญาณที่ไม่คาดคิดจากบรรพบุรุษครับเธอก็เลยต้องออกเดินทางสู่ทะเลอันไกลโพ้นของโอเชียเนียครับและสู่น่านน้ำที่อันตรายที่สาบสูญไปนานครับแล้วก็เจอกับการผจญภัยที่ไม่เหมือนกับสิ่งที่เธอเคยเผชิญมาก่อนครับ
This is a call from the ancestors.
สังเกตดีๆเนี่ยเราเห็นตัวละครตัวอื่นบนเรือด้วยครับจุดเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ของภาคแรกไปเลยครับนั่นก็คือเรื่องราวของตัวละครหมูเพื่อนซี้ของเธอที่ชื่อว่าเผาที่เปิดตัวมาเหมือนจะสำคัญครับเหมือนจะเป็นสัตว์ตัวละครคู่หูแบบนั้นแต่กลับกลายเป็นว่าไอ้เผาเนี่ยไม่ได้ออกไปประจนภัยกับโมอาน่าซะอย่างนั้นครับซึ่งอย่าว่าแต่คนดูสงสัยเลยครับกระทั่งคนทำเองยังสงสัยครับถึงขั้นให้ตัวละครมาวอิของ The Rock พูดมาว่าภาคแรกเนี่ยทำไมไม่เอาหมูมาด้วยจนกลายเป็นเรื่องอำของหนังภาคแรกไปเลยครับหลังจากไอ้เรื่องโมอาน่าไม่เอาเผาลงเรือมาด้วยนะครับก็มีการวิเคราะห์กันครับว่าสงสัยหมูเนี่ยมันจะกลัวน้ำอะไรแบบนั้นครับซึ่งอันเนี้ยคนทำถึงขั้นต้องออกมาอธิบายนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็กะจะให้หมูเดินทางไปด้วยแต่สุดท้ายคนทำขอเลือกเล่าเรื่องราวในสไตล์ของ The Hero's Journey หรือว่าการเดินทางของวีรบุรุษครับคือเน้นให้ตัวเอกเนี่ยสละความเคยชินความสุขสบายแล้วก็ออกจาก comfort zone เพื่อไปผจญภัยอย่างแท้จริงครับเขาก็เลยจำเป็นจะต้องทิ้งเพื่อนซี้อย่างไอหมูเผาเนี่ยเอาไว้บนเกาะครับหนังโมอาน่าภาคแรกก็เลยออกมาอย่างที่เราเห็นครับ
And reconnect our people across the entire ocean.
จังหวะนี้เราเห็นมีสัตว์ประหลาดจิ๋วนะครับเรียกว่าไอตัวละคร create มาขายของเล่นฮะตามสไตล์ดิสนีย์ครับ แล้วเราก็ได้เห็นไคจูในหนังชุดโมอาน่านะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยส่วนเปลือกของมันมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีดวงตาสีฟ้าๆเนี่ยหน้าตาคล้ายๆหอยมือเสือขนาดยักษ์ชนิดหนึ่งครับ ที่การออกแบบปีศาจตัวนี้น่าจะอ้างอิงมาจากหอยมือเสือก็เป็นไปได้ครับ แล้วตัวอย่างก็จบลงด้วยตัวละครที่ไม่มาไม่ได้แหละครับ มาวอิของ The Rock Dwayne Johnson นั่นเองนะครับ มาวอิกลับมาพร้อมกับพลังในการเปลี่ยนตัวให้กลายเป็นสัตว์แบบต่างๆนะครับ ซึ่งนอกจากนี้เขายังมีความสามารถในการควบคุมลมแล้วก็ทะเลครับ ซึ่งแน่นอนว่ามาวอิจะร่วมผจญภัยไปพร้อมกับโมอาน่าเหมือนเดิมครับ เท่าที่ปล่อยออกมาเป็น First Look ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขายังไม่ได้ให้เราเห็นอะไรมากนักนะครับ แต่ว่าถ้าตามข่าวเนี่ยแล้วบอกกับเราว่าไอ้โปรเจกต์โมอาน่าเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ๆก็สร้างขึ้นมาเนี่ยทั้งๆที่หนังภาคแรกเนี่ยก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบตูมตามเหมือนไอ้ Frozen อะไรแบบนั้นนะครับ แต่ต้องบอกว่างานด้านภาพที่ทำออกมาก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆครับ และข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโมอาน่าเนี่ยถึงจะไม่ประสบความสำเร็จในโรงภาพยนตร์เทียบเท่ากับ Frozen นะครับแต่มันฮิตสุดๆใน Disney Plus ครับฮิตขนาดว่าเป็นหนังที่มียอดคนดูสูงสุดตลอดกาลใน Disney Plus เป็นหนังที่มีคนดูผ่านสตรีมมิ่งมากที่สุดในอเมริกาในปี สองพันยี่สิบสาม รวมทุกค่าย รวมทั้งหนังเก่าหนังใหม่ครับ
This is a call from the ancestors.
ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ลินมานูเอลมิรันดามาทำเพลงประกอบแล้วนะครับ แต่เพลงของหนังยังได้มือดีมารับผิดชอบครับ นั่นก็คืออาบิเกลบาโลแล้วก็เอมิลี่แบร์ครับ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำเพลงประกอบละครบริดเจอร์ตันแบบไม่เป็นทางการที่ชื่อว่า The Unofficial Bridgerton Musical มาแล้วครับ ไอ้ที่บอกว่า The Unofficial Bridgerton Musical เนี่ยเพราะว่ามันก็ผิดลิขสิทธิ์นั่นแหละครับ แถมยังมีการเอาไปแสดงสดถึงขั้นมีการโดนฟ้องมาแล้วครับ แต่สุดท้ายก็ยอมความกันได้ครับ และ The Unofficial Bridgerton Musical ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไม่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ แต่สุดท้ายไปได้ไกลถึงขั้นคว้า Grammy Award สาขา The Best Musical Theater Album เลยครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ในโลก TikTok เนี่ยเรียกว่าทำเพลงได้ touch คนรุ่นใหม่มากๆ แล้วก็น่าสนใจครับ ที่ดิสนีย์เลือกเอาคนทำเพลงทั้งสองคนเนี่ยมาทำงานให้กับภาพยนตร์เรื่องโมอาน่าภาคที่ สอง เรื่องนี้ครับ และนี่แหละครับตัวอย่างแรกนะครับเรียกว่าเป็น teaser เรียกน้ำย่อยจากโมอาน่าภาคที่ สอง ครับ ตัวอย่างเต็มๆ น่าจะมีรายละเอียดอะไรให้เราได้เห็นมากกว่านี้นะครับ เอาไว้ดิสนีย์เขาปล่อยออกมาเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันอีกรอบก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวเฟเดอร์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Yahoo!
Maui?
Boat snack! Oh! Boat snack upgrade! Bacon and eggs? Why didn't you bring the pig last time?